นี่เนาะบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่หัวโคก มาหาฟืนเนาะ <laughs> นี่ก็เตา เตาเผาถ่านเนาะ <laughs> ใช่ ก็มาแต่เอาไม้เอาฟืนเนาะ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนา อยู่โคกหนองนาเนาะ นาแม่แด่ ใกล้ๆกับ ตีนภูเนาะ เขากระทอก็ได้ อุ้ยผักขะแยงที่มันงาม ผมก็ขามก็มีเปยวน เขาก็ใกล้สิทอกแล้ว บรรยากาศดีดีพี่น้อง เมฆสีขาวงามงาม ดอกกกเปื่อย กำลังบานงาม เป็นสาเนาะ เขากำลังถอก กำลังงามเขา ถ้าบ่มีพายุมานี่ก็สิ ได้ผลผลิตดี ปีนี้ฝนหลาย ผู้ลางคนเพิ่นก็เกี่ยวแล้วก็มีเนาะ เหลืองเบิดแล้วก็มี ลูกชายก็เมื่อก่อนล่ะ บรรยากาศสวยๆ ทางขึ้นภูเขาเนาะ ก็มีนามีไร่เพิ่นอยู่ นี่ทางขึ้นไปเอาฟืน ทางเหนือ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา ชมความเขียวงามของเขาของนา